แล้วมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งอะที่แบบว่าทำให้พวกเราอะจะไม่ลืมเลยก็คือเรื่องที่เราอะ
อันเนี้ยคือแบบเล่าเล่าอย่างนี้แล้วแบบผู้ปกครองรู้หมดแล้วนะ
เออ
โดน
อันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราสี่คนในรายการ
เพื่อนซี้หนีห่าวนะคะ
วันนี้พวกเราก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่แบบจำไม่ลืมในประเทศจีนนะคะ
ค่ะแล้วก็คือแบบตอนเราอยู่จีนก็คือแบบแสบซ่าแล้วก็คือมาสายยืนหนึ่งประจำ
ใช่
คือต้องพูดก่อนว่าที่จีนเขาแบบเคร่งครัดกันมากแบบเรื่องเวลาเรื่องกฎอะไรพวกเนี้
เรื่องเวลาแบบ
ใช่คือ1
ย
นาทีไปสายคือไม่ได้เลยอะ
คือโดน
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบพวกเราอะไปสายมากๆอะ
โดน
แบบไปสายบ่อยๆแล้วแบบ
เออใช่
เออใช่
รวมกับบ่อยๆแล้วมันสะสมอ่ะ
ใช่ก็คือแบบทำให้เราอะมีปัญหากับครูนิดนึงครูประจำชั้นซึ่งแบบว่าคือ
ใช่แบบมาสาย
คือมัน
ตอนแรก
คือตอน
สะสม
ก็
แรกๆอ่ะ
มาเยอะมาก
เออ
เออ
คือตอนแรกอะแค่เตือนพอแบบเริ่มบ่อยๆเขาก็แบบ
แบบ
คิดว่าแบบที่
มาแล้ว
ต้องแบบสักที
ไทยอะ
เออสักทีแล้ว
เออ คิดว่าที่ไทยอะมันเข้มแล้วนะแต่แบบ
อืม
ใช่
เอ๊ะพอมาเทียบกันอะคือมันแบบ
ที่ไทยไม่ได้คือแบบที่จีนหนึ่งนาทีแบบพวกหนูเคยไปสายคือหนึ่งนาทีอย่างเงี้ยโดนแล้วอะ
เออ ใช่คือให้ยืนหน้าห้องเหมือน
อืม
อยู่หน้าห้องไม่ได้เรียน
แบบ ใช่เออ
คือหน้าเขา
ฟัง
คือแบบ
คือมาเลย
หน้ามาคือทุบโต๊ะทุบโต๊ะคือคน
หน้าออกมาแล้ว
ใช่
จีนคือให้ความสำคัญเรื่องเวลาคือทุกคนแหละ
ใช่
ใช่แต่
จริงๆเพราะว่าแบบพวกเราก็โอ้โห
อืม
สายสายเสมอ
สาย
ใช่สายเสมอ
สาย
สาย
คือ
เสมอ
แบบตอนอยู่หออะจริงๆอะคือเหมือนหอเขาจะมีกฎป่ะแบบว่าแล้วแต่
อืม
อ่าใช่
เวลาเขาจะมีกำหนดไว้อะ
เวลาเข้าออกอะไรเงี้ยเออเราก็
ปิดประตูอะไรเงี้ย
เราก็คือโดนตอนเช้าอ่ะจะลง
โดน
ใช่
ไม่ทันตลอด
เขาก็จะจำหน้าพวกเราได้อะ
ใช่ไม่งั้นก็คือเฉียดฉิวคือแบบเป๊ะก็คืออีกนิด่นึงก็คือปิด
ใช
ก็แบบปิดประตูก่อนอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องแบบยืนรอสักพักหนึ่ง
ปิดประตู
เออคือแบบแทบจะไม่ได้เรียนอะแล้วมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งอะที่แบบว่าทำให้พวกเราอะจะไม่ลืมเลยก็คือเรื่องที่เราอะหนีออกไปอะ
อ๋อ
เออ
เออเรื่องนี้
หน่อย
ไม่คือต้อง
สิ
เรา
เล่าก่อนว่ามัน
ว่าวันนั้นเป็นวันเกิดเพื่อน
ใช่
ใช่แล้วแบบคือวันนั้นอ่ะเขาจะไม่ให้เราออกไปใช่ปะ
ไม่วันนั้นเป็นวันเสาร์วันนั้นเป็นวันเสาร์แล้วเรา
แต่คือแบบไม่ เออแบบเหมือน
อ๋อ
แบบขอแล้ว
เราขอแล้วแล้วเขาอนุญาตแล้วอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบพอวันเสาร์เราต้องเรียนตอนเช้าใช่ป่ะแล้วเขาบอกว่าถ้าสมมติอะมาสายอะก็จะไม่ให้ไปซึ่งแบบ
อืมไม่ให้ไป
ใช่
ในแอปที่เขาแบบเราต้องขอเขาแบบลาอะไรเงี้ย
ต้องฉีเจียงเรียกว่าเออ
ต้องลาอะไรเงี้ย
เออเขาก็บอกว่าแบบอนุญาตแล้วอืม
อนุญาตแล้วเออแล้วครูที่สอนเราอ่ะเขาก็อนุญาตแล้วด้วย
อนุญาต
ใช่คือเรามีปัญหากับครูคนนี้มาแบบว่า
ครูประจำชั้น
ครูประจำชั้นเรา
ตั้งแต่แรกเออคือเขาก็แบบเอาจริงๆก็หมั่นไส้เรา <laughs> เพราะว่าแบบเราแบบ
ใช่
ก็เราหลายอย่างเลยแหละ
เออหลายอย่างแล้วคือจริงๆอะในของพวกเราอะคือพวกเราเด็กทุนใช่ปะคือจะ
ใช่หลายอย่าง
อืม
ออกไปข้างนอกอะเดือนละครั้งอะไร
เออแล้วก็
ใช่
อย่างเงี้ย
แบบมีเวลาจำกัดว่าแบบได้กี่โมงถึงกี่
เออ
ใช่
โมงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพวกเราก็ซ่ามากที่แบบว่าแอบ
ใช่แล้วบางที
คือ
แอบออกไป
ก็คือกลับดึกอีกหนึ่ง
ใช่ คือแอบออกจากโรงเรียนคือแอบกลมกลืนเป็นคนจีนซึ่งโอ้โห
เออ
อืม
ก็คือเดินตีเนียนกับคนจีนไปเลย
คือแบบ ต้องเดินแบบเหมือนแบบปกติก็คือถ้าขออย่างเงี้ยก็จะเดินไปเป็นกลุ่มใช่ป่ะ
ใช่
อืม
ถ้าสมมติหนีก็จะ
เอาพยายามอยู่กับคนจีนใช่แล้วก็แยกกัน
ต้องแบบแยกไปทีละคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่คือแบบมีอยู่ครั้งหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบถ้าเราทำตามกฎเกินมันก็จะน่าเบื่อมากคือเราอาจจะแบบได้ออกแบบว่า
อืม
เดือนละค่ะคือเราสิ่งห่อ
เดือนละครั้งซึ่ง
ใช่แล้วเดือนละครั้ง
กันตายไปเลย
เออ
อ่ะ
คือ
แล้ววันเดียว
อืม
รู้สึกว่าแบบมาอยู่ที่จีนคือเราจะต้องเห็นโลกมากกว่านี้
อ่า
คือมันจะแบบเที่ยวไม่
สู่โลกกว้าง
<laughs> ใช่
คุ้ม
ก็เลยแบบว่าโอเคซะหน่อยก็เลยเปิดประเดิมหนีออกจากโรงเรียนเลย
เออ
ก็คือ
แล้วเราเคยโดนยามจับได้ด้วย
ใช่
ใช่ยามแบบจำได้ว่าเอ้ยคนไทย
เออ
ใช่แบบจำ
เออ
เขาเรียกกลับมาเลยอะ
ได้ว่าแบบเด็กไทยอะไรเงี้ย
อันนั้นคือใครนะชมพู่ป้าที่โดนเรียกกลับอ่ะ
เออกับ เพื่อนอีกคนนึง
เออแต่ว่าคือ
อืม
ใช่
ทุกครั้งอ่ะนี่จะแบบเดินเดินแบบ <laughs>
เดินไปเกาะไป
ไปเลย
จริงเนี่ยเออคือไป
แล้ว
เออ
แล้วไปรับเลยอ่ะ
คือแบบเดินออกคนแรกเลยอะคือ
แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยไปเลย
ไวมาก
<laughs> แล้วคือไอแฟร์ก็คือจะรอดเพราะหน้าเหมือนจีนมาก
เออหน้าเหมือนคนจีน
เออ
ไอโมก็เหมือนมาก
มากกลมกลืน
อืมก็เลยกลมกลืน
เออแล้วคือ มันตื่นเต้นนะ
อืม
ใช่
เออมันจะลุ้นว่าแบบเขาจะรู้หรือเปล่า
เออ
ใช่แล้วเราก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดได้ออกเยอะมากจนกระทั่งเราเกม
ไม่แล้วเนี่ยอันเนี้ยคือแบบเล่าอย่างนี้แล้วแบบผู้ปกครองรู้หมดแล้วนะ
ใช่แล้วเกม
เออ
โดน
อันนี้คือแม่ก็น่าจะรู้โจรกรรมเออนั่นแหละ
เออ คือเราไม่ได้ผิดก็เขาอนุญาตเราเองในแอป
ใช่
ไม่แต่เหมือนตอนแรกเขาบอกว่าถ้าขอครูผู้สอนแล้วก็ไปได้ปะ
ใช
ใช่แล้วครู่ก็ให้ด้วย
ใช่แล้วครูก็ให้แล้ว
ซึ่งวันนั้นคือแบบแต่งตัวกันออกมาเต็มทุกคนอะเพื่อที่จะแบบ
อืม
อ่ะก็คือ
เออ
ใช่
พอ
พร้อมออกมาก
มาก
ใช่ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าจริงๆอ่ะเราออกมาประมาณ100 ครั้งแล้วอ่ะ
ใช่
ใช่แล้วคือพอมารู้ปุ๊บอะเขามารู้ทีหลังก็เลยเรียกพวกเราไปคุยป้าตอน
อืม
เออ
เรียนตอน
ตอนเรากลับมาแล้ว
ใช่
ค่ำ
ใช่
คุยแบบจริงจังเลย
เออ
มาแบบโอ้โห
ใช่ทุบโต๊ะเสียงสนั่น
มาแบบโหหน้านี่บึ้งมาเลย
ใช่
มาแต่ไกลเลย
ซึ่งแบบ ผลสรุปของพวกเราก็คือว่าโดนคัดกฎของโรงเรียน
ใช่
ใช่
แล้วกฎมันเยอะมาก
ใช
กดคือยี่
โอ้โหกดแบบ
่
สิบกี่ข้ออะ
เยอะมาก
20 ข้อแล้ว
สองแผ่นหน้า A4 อ่ะ
ข้อหนึ่งก็แบบยาวมากสองสามบรรทัดอะ
คือยาวมาก
ใช่แล้วคือคัดอย่างเงี้ยโอ้โหหลายฉบับมากอะเป็นฉบับอะ
คือ ใช่คือคัดจนแบบไอ้ที่คัดหมดเล่มคือเล่มใหม่
เออ
คือเล่มใหม่อีก
ใช่แล้วคือมันโอ้โหโคตรยาวอะแบบไม่ได้เป็นการเรียนเลยอะ
ใช่คือตอนนั้นแบบไม่ได้กินข้าวเลยบางทีแบบข้าวเย็นอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่คือเราต้องไปซื้อของ
ใช่
มาไว้ที่ห้องอะตอนเที่ยงอะแล้วก็มากินแต่
เพื่อมาแบบ
เออแล้วแบบ
ก็ทำ
ให้ส่งทันกำหนดเขาอ่ะ
ตอนนั้นคือหน้ามืดมากเหมือนจะทำให้เป็นคนดีขึ้นแต่ก็เปล่าเลย
แต่ แต่ก็เปล่า
เออคือแบบตอนนั้นคือเรียนอยู่อะคือหูฟังครูนะแต่ว่ามือคือแบบ
เออ มือจดเออ
มือจด
ใช่มันต้อง
แบบปากกาหมดไปหลายด้ามมากแบบจำได้อะ
ใช่ จนกระทั่งครูมาเห็นอะ
อ๋อไม่คือตอนนั้นมันเป็นแบบคาบหวานจื้อสีเป็นคาบทำการบ้านตอนค่ำอะไร
เออครู ทำการบ้าน
อืม
เงี้ยแล้วแบบก็นั่งเขียนอยู่เพราะว่าการบ้านอย่างอื่นไม่ต้องทำแล้วต้องเขียนอย่างเดียวต้องคัดแล้วแบบ
อืม ใช่
เออ
ทีนี้เหมือนครูที่คุมที่เขาแบบ
สอบวิชาอื่น
เรียกว่าอะไรใช่เขามาคุมใช่ไหมแล้ว
เออ
อืม
เขาดูมาเห็นแล้วเขาตกใจมากคือแบบมันเยอะแล้วนึกออกปะคนจีนอะลายมือเขาก็มันเวลาเขาเขียนเร็วๆอะ
เออ อืมมันจะ
อืม
เราก็อ่านไม่
แบบ
มันจะแบบ
ออกอยู่แล้ว
เออมัน
เออ
แล้วคือเขามาเห็นของเราแล้วแบบเขาตกใจกันเลย
จะอ่านไม่ออก
จริง
เขาต้องแบบขอถ่ายรูปเอาไปให้เพื่อนดูอะ
คือถ้ามองผ่านๆเหมือนแบบเขียนภาษาไทยเลยนะ
เออ
แล้วตอนนั้นคือแบบเขียนแบบ
แบบยึกยืออะไรก็ไม่รู้
มันแบบโห
ไม่ยกมืออะ
ตอนนั้นคือแบบไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยแต่ตอนนั้นคือแบบมือหงิกจริงนะเว้ย
ใช่เขียนมือหงิกแบบโอ้โห
เออ
แบบเหนื่อย
ชีวิตขอโทษ
แล้วคือ
จริง
นะคะ
เขียนไม่พอต้องไปอ่าน
ไปอ่านต้องไปอ่านกฎให้เขา
ใช่ไปอ่านกดให้เขาฟัง
เลิกเรียน3
ฟัง
ทุ่มอ่านถึง5 ทุ่มเที่ยง
แล้วคือ
ใช่
คืนอ่ะ
หอปิดแล้วนะตอนนั้นอะ
ใช
ขอปิด
เออคือตอนนั้น่คือแบ่บ
ใช
แต่เขาก็แบบโทรไปบอกว่าแบบเออเดี๋ยวจะมีเด็กเข้าไปไม่ได้มาสายนะอะไรเงี้ยอ่าน
อืมอะไรเงี้ย
เออ
อยู่แล้วแบบ
อ่านอยู่คือ
ต้องไปอ่านกฎ
อ่านถึงแบบถึง 5 ทุ่มเที่ยงคืนจนหอปิดไฟแล้วอะ
ใช่คือ คือไงก็ต้องอ่านให้ครบทุกคนด้วย
อืม
คือแบบตอนนั้นเดินกลับหอแล้วแบบทางโรงเรียนคือมืดหมดเลยอะ
มืดเงียบ
อืมใช่
แล้วแบบ
มาก
คือแบบ
มีแค่แบบพวกเราอะไรเงี้ย
อืม
คือตอนนั้นโคตรแบบ
อืม
เป็นช่วงเวลาชีวิตที่
ตอนนั้นคือแบบ
ที่แบบ
แบบ
ใช่ช่วงนั้นแบบ
โอเค
เออ
เหนื่อยจริง
เหนื่อย
เหนื่อยจริง
เหนื่อยมาก
จริง
เหนื่อยเพราะว่าคัดกฎไม่ได้เรียนอะไร
เออ ใช
คัด
่
แล้วตอนนอนก็คือไม่ได้นอนนะต้องคัดก่อน
เออใช่
โอ้
มานั่งคัดอ่ะ
เรามีแบบคัดก่อนนอนเวลาคือทุกเวลาพักเราก็คัดเรียนก็คัด
ตอนอ่านอะ
อะไรก็คัด
คือเอาจริงๆคือเราอะได้เราอาจจะได้จีนมากขึ้นเพราะว่าเขาอะไรนะเออเพราะ
เออ เออ
เออ
ว่าจริงมันก็ช่วยอยู่อะแต่ว่าแลกกับความเหนื่อยมากอะเราต้องไป
เออ
อืม
อ่านแล้วแบบพูดผิดไม่ได้ด้วยปะ
ใช่
ใช่
ผิดปุ๊บเริ่มใหม่เลย
อ่านใหม่
แล้วคือแบบห้องเงียบมากตอนแรกๆอ่ะไม่รู้คือแบบชมพู่มาแบบกระซิบบอกคำศัพท์ <laughs> กระซิบบอกคำศัพท์ว่ามันอยู่ตรงนี้
เออ เออใช่
เออว่าอ่าน
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ว่าอะไรอะไรเงี้ยแบบอ่านถึงตรงไหนแล้ววะอะไรเงี้ย
เออ เออ
คือแบบโอ้ยเหนื่อย
คือเชื่อเลยว่าถ้าแบบเป็นเด็กคนอื่นก็คงแบบเข็ดหายซ่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่
แต่เราไม่นะ
คือแบบ
ไม่คือมันโอ้โหแล้วคือเรา
คือหายซ่าแค่ช่วงที่คัดอะเออที่เหลือ
ใช่
อืม
อืมแต่ไม่ได้หนีช่วงนั้น
ก็แบบ พอคัดจบแบบ
เออเพราะว่าสร้างไม่ได้
พอคัดจบก็ต่อ
สร้างไม่ได้เพราะว่าเอาเวลาที่ซ่ามา
มาคัด
คัดอะแล้วคือไม่ได้แบบมีส่วนช่วยให้ทำให้คะแนนดีขึ้นเลยนะแต่ว่า
อืม
ไม่มีคือลายมือก็ไม่ได้สวยขึ้นเพราะว่าคัดดิกยูกว่าเดิม
อืมแต่แบบ
จริง
เมื่อยมาก
หนักกว่าเดิมอีกอะ
แบบแล้วก็ไม่ได้รู้ตัวจริงมากขึ้นนะเพราะแบบอ่านไม่ออก
ออกอ่านไม่ออก
อ่านของตัวเองไม่ออก
เหมือนกอบวางอะ
เออ
ใช่เหมือนก็ว่า
เหนื่อยมาก
คือคัดไปเขาก็แบบที่หลังอย่าคัดแบบนี้นะ
บางทีเขาเปิดดูแล้วเขาก็แบบทำหน้าเหนื่อยใจแบบลายมือแบบลายมือก็
เขาบอก อืม อ่านไม่ได้จริงอ่ะ
<laughs> แบบ ถอนหายใจอะไรอย่างเงี้ย
เออช่วงนั้นคือเพื่อนเพื่อนที่อยู่ห้องเดียวกันอ่ะต้องตื่นมาตีสองตีสามอ่ะเพื่อมาคัดนึกว่าอืมไม่งั้นไม่ทัน
อืม อืมอืม อ๋อใช่เพราะว่าบางคนมันเขียนช้าแบบ
เออใช่ใช่
เออเออใช่ใช่
เออเออ
เพื่อนเขียน
ใช่
ใช่
ช้า
เวลานอนไม่มีเลย <laughs> ตอนนั้นอะ
ไม่ได้พัก
แต่ว่าพอแบบเราส่งเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอะก็กลับมาเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เป็นคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย
เดิมเท่าเดิม
จ้าเหมือนเดิมคือ
แต่แบบเราออกไปเราก็ไม่ได้ออกไปทำอะไรก็ไปกินอะไรอย่างเงี้ยไปซื้อของซื้อของ
อืม
ตอนคัดจบนี่แบบเหมือนแบบได้บรรลุธรรมอะ
ก็ไม่มีอะไร
ใช่ได้มีชีวิตใหม่
คือแบบ โอเคพอพอแล้วอะ
จริง
รู้สึกว่าแบบเออเกิดใหม่
แต่ว่า ลงได้ไม่นานเพราะว่างานค้างที่เราไม่ได้ทำอะ
อืม เออใช่
เออ
ก็เยอะเหมือนกันเออ
มาเหมือนกัน
เออการบ้านอะไรเงี้ย
ก็คือแบบ แต่ว่าแบบคือเชื่อว่าถ้าทุกคนมาเจอแบบพวกเราก็คงแบบหน้ามืดอะ
ใช่ก็คือคัดเยอะมาก
จำไม่ลืมจริงๆอะแบบ
อืมจริง
แบบทำให้เราแบบเหมือนกับมีระเบียบขึ้นว่าแบบไม่ได้แบบ
เออใช่
เออ
เออใช่ป่ะดูแบบเคารพกฎเขามากขึ้นนิด
ใช่ตอน
ใช่
นึงอะ
นิดนึงอะคือยังไงก็ขึ้น
ให้มีความอดทนขึ้นมานิดนึง
ใช่เออความอดทนรู้สึกว่าแบบอดทน
แต่ว่ารู้สึกว่าแบบความรับผิดชอบอะ
ใช่
อืม
เพราะตอนนั้นไม่ได้เล่นไม่ได้
เออ
จร
อะไรเลยอะแบบเราแบบเอาแต่แบบ
ิง
ชีวิตจริงจัง
นั่ง
ใช่
มาก <laughs> เพราะช่วงนั้นจริงจังมาก
ใช่แต่จริงพอกลับมาที่ไทยอะก็รู้สึกว่ามันก็ช่วยเราเยอะนะแบบที่
อืม
อืม
เราคัดอะไรอย่างเงี้ยที่คนจีนสอนอะ
อืม เฮ้ยแต่มันทำให้แบบเขียนเร็วขึ้น
มันแบบ เออใช่ใช่
เออรู้สึกแบบ
ใช่เขียนตัวจีน
ใช่
เออรู้สึกเขียน
ก็จะแบบคล่อง
แบบคุ้น
เร็วขึ้น
ขึ้น
ชินมากขึ้น
อะไรเงี้ยแบบ
ใช่ซึ่งแบบภาษาจีนคือยากสุดก็ตัวเขียนเนี่ยแหละ
ใช่เพราะ
จริง
เพราะว่ามันเยอะ
ว่ามัน มันก็แบบเป็นตัวตัวเป็นคำคำอะไรเงี้ยก็ช่วย
อืม
และนี่คือประสบการณ์ที่เราจะไม่ลืมเลยตอนที่อยู่ประเทศจีนนะคะ
สำหรับนักเรียนไทยที่ไปเรียนในประเทศจีนนะคะ คนที่แบบทำนอกกฎหรือแบบเกินขอบเขตอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบคิดดีๆก่อนทำนะแบบไม่งั้นแบบผลที่ตามมาก็คือจะแบบโดนแบบลงโทษรุนแรงแบบพวกเรา
ใช่
ค่ะแต่ว่าแบบทางที่ดีก็แบบทำตามกฎเขาดีกว่าเพราะว่าเป็นผลดีกับเราไม่ต้องไปทำผิดกฎอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกับพวกเราใหม่ทุกวันเสาร์เวลา 5 โมงเย็นทางช่อง THESTUDYTIMES ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะสำหรับคำศัพท์ที่อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่าจิงเย่นค่ะ แปลว่าประสบการณ์นะคะ ประโยคก็เช่น我有在中国学习的经验ค่ะ ฉันมีประสบการณ์การไปเรียนที่จีนค่ะจิงเย่นประสบการณ์จิงเย่นประสบการณ์นะคะ ขอบคุณค่ะ